สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะ ฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะ วันนี้สิอยู่กับ Next Gen XLT สีน้ำเงินหล่อๆ คันนี้เลยค่ะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ถ้าเกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 889,000 บาทค่ะ สีน้ำเงินสวยๆ คันนี้ที่พี่เห็นนะคะ เพราะว่าเราแต่งรอบคันแล้วนะ เดี๋ยวซี่จะพาไปชมนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยนะคะ ด้านหน้าเลยจะเป็นชุดกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ แต่คันนี้พิเศษเลยนะทำเป็นตัวหนังสือ Ford FOD นะคะ สีดำตัดขอบสีน้ำเงินค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นตะแกรงรังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นไฟสีส้มแบบนี้ค่ะ 3 จุดนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะก็รุ่น XLT นะคะได้เป็นไฟ LED แล้วก็มีตัว C-Cam นะคะ ตัวนี้เป็น Daytime Running มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าเข้าไปนะทำให้ตัวด้านหน้ารถนะคะ ดูสวยงามแล้วก็ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยเวลาแต่งเนี่ยขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก หลอดสีส้มนะคะ เป็นฮาโลเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยก็เป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะนะคะ พวงมาลัยหมุนไปทางขวา ไฟตัดหมอกด้านขวาจะติดนะคะ พวงมาลัยหมุนไปทางซ้าย ไฟตัดหมอกด้านซ้ายจะติดค่ะนี่เลยนะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวซี่จะพาไปดูนะคะ ด้านข้างนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะนี่เลยค่ะ ด้านข้าง ขยับมาดูด้านข้างนะคะ ก็จะได้เป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วสไตล์ offroad หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นหมุดตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะคะ ตัวนี้แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวแม็กนะแม็กเป็นแม็กขอบ 18 นะอันนี้แม็กมีลายให้เลือกหลายลายมากๆเลยค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นแม็กลายของ Oasis นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดขีบสีแดงนะคะ สวยเลยนะคะ แล้วก็จับคู่กับตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง Monster ซีรีส์เบอร์ยางนะคะอยู่ที่ 265/60 ค่ะ R18 นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ นี่กระจกก็เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกให้ด้วยค่ะ ส่วนบันไดข้างนะคะ ก็ถอดของเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของบันไดของแฮมเมอร์เข้าไปนะคะ เป็นบันไดเหล็กนั่นเองค่ะทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ขึ้นลงง่ายด้วยและสำคัญเลยนะคะ มีเวลาเปิดประตูนะคะ ก็จะมีไฟ LED 2 พื้นให้ด้วยค่ะ เบ้ารองมือนะคะ ติดแล้วคิ้วกันสาดติดตั้งแล้ว แล้วก็ราวหลังคาเนี่ยก็ติดเสริมหล่อไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นราวหลังคาสีดำนะคะ สวยงามเลยนะคะ ส่วนสติกเกอร์เนี่ยลูกค้า request อยากได้เป็นสติกเกอร์นะลายสัตว์โคลนด้านข้าง ตัวรถเนี่ยเรียกว่าทั้งคันเลยนะคะ เป็นเฉดสีเทาอ่อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็สั่งให้ทำตัวหนังสือเนี่ยเป็น GOEK ค่ะนี่ก็สั่งตัดพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะ อันนี้ request เองนะคะ ลูกค้า request เองนะเราก็สั่งตัดให้ลูกค้านะคะ ทีนี้ตัวครอบกระบะกันรอย อันนี้เราก็ได้มาจากโรงงานเลยแบบนี้นะคะ ข้อดีเลยค่ะ คือออกรถไปทั้ง คันพี่ก็ได้แบบนี้เลยนะ ถ้าอนาคตพี่จะไปใส่ roll bar นะคะ ก็ง่ายเลยไม่ต้องไปเจาะตัวรถนะคะ ก็แค่แกะตัวนี้ออกมานะคะ ก็จะมีช่องมีรูไว้ให้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มนะคะ อันนี้ก็มีมาตั้งแต่โรงงานเลยนะคะ ครอบไฟท้ายค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำให้ตัวไฟท้ายเนี่ยมีมิติแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะคะ ส่วนฝาครอบท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นงานเว้าโลโก้นะคะ พื้นดำด้านนะคะ ตัดเป็นตรงสือฟอร์ดสีดำนะคะ ตัดขอบสีน้ำเงินนะคะทำให้ตัวด้านท้ายเนี่ยมีมิติแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะคะ เบ้ามือเปิดกันรอยมีไฟด้วยค่ะ แล้วตัวฝาท้ายเนี่ยเขาจะมีตัว กันรอยตัวนี้มาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตัวเซนติเมตรนะคะ วัดได้ยาวสุดเนี่ยถึง 330 เซนติเมตรเลยนะคะ สามารถทำอุปกรณ์งานช่างต่างๆเนี่ยทำได้เลยนะคะ มีกล้องมองหลังมาด้วยนะสำหรับรุ่น XLT นะคะนี่ แล้วก็ที่ติดเพิ่มเติมไปนะคะในช่วงของฝาท้ายเนี่ยก็จะมีตัวหนังสือนะคะอะคริลิกนะคะ ตัวนี้คำว่า Ranger สีดำเลยนะคะ ตัด กับตัวรถสีน้ำเงินเนี่ยทำให้ดูด้านท้ายเนี่ยแต่งออกมาเนี่ยได้สวยงามเลยนะคะ ส่วนกันชนด้านท้ายเนี่ยกันชนด้านท้ายนะคะเป็นแบบ two step นะคะ แล้วก็มีไฟ2ป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นแบบ LED ค่ะ แล้วก็กันชนด้านท้ายตัวนี้รถสีอะไรนะคะ กันชนด้านท้ายก็สีนั้นค่ะ คันนี้รถสีน้ำเงินกันชนด้านท้ายก็สีน้ำเงินข้างนะคะ
แล้วก็ด้าน
ตัวนี้ก็มีช่องนะคะ ไว้สำหรับที่เหยียบด้านข้างตัวรถขึ้นไปนะคะลูกค้าก็ไม่ต้องไปเหยียบล้อแล้วนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับรุ่น DBL นะคะ XLT นั่นเองค่ะเกียร์ออโต้นะคะราคา 934,000 บาทนะคะแล้วก็พิเศษคันนี้แต่งสวยมากเลยนะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถหล่อๆคันนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ทักเข้ามาสอบถามสิได้นะคะ ได้ที่เพจ Ford Siri นะคะ หรือสายด่วนนะคะโทรตรงหาสินะคะ ได้ที่เบอร์ 083 ค่ะ 516 นะคะ ก็ 832 นะคะ หรือ 065-453-2424 ค่ะสิริยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์นะกดแชร์นะคะเป็นกำลังใจสิด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะคะสำหรับรีวิวนี้สิขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ